สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักทั้งคนที่อยู่ในสถานะโสด สถานะที่ไม่ชัดเจน สำหรับชาวราศีธนูผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ในช่วงของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญรับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ King of Wands The Empress Justice Two of Swords Two of Pentacles Death The Hierophant King of Swords The Wheel Nine of Wands ค่ะสำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะ คนที่โสดแล้วก็คนที่ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงตอนนี้ได้เริ่มต้นนะ บอกไว้เลยว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดี มีคนที่ชัดเจน มีคนที่เขามั่นคงมั่นใจแล้วก็ตั้งใจนะคะ ตั้งใจเปิดตัวเลยนะคะ ในช่วงตอนนี้เป็นความรักที่ดี เป็นความรักเหมือนกับพร้อมที่จะสร้างครอบครัว พร้อมที่จะมีฐานะมั่นคงในเรื่องของครอบครัวนะคะ รวมถึงหน้าที่การงานไปด้วยก็ได้ ที่ผ่านมาคุณเคยผิดหวัง คุณเคยเจอความรักที่มันถูกบังคับโดยที่ตัวคุณไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ เหมือนถูกชักนำจากความรักจากคนรักถูกกระทำมากกว่า แต่ตอนนี้คุณมั่นใจคุณเข้าใจแล้ว เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบมันเปิด มันต้อนรับ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมที่จะมีคนรัก เตรียมพร้อมที่จะใช้ชีวิตไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่ไม่ชัดเจน แต่ถ้าคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนในช่วงตอนนี้มันเหมือนกับว่าประคับประคองให้ความรักยังคงอยู่ ไม่อยากที่จะสูญเสียหรือใดๆไป ไปทั้งสิ้น เพราะบางทีความรักถ้ามันต้องเลือกต้องแลกก็อยากให้คิดว่าให้คุณใช้ ใช้หัวใจ อีกอย่างคือความถูกต้อง ความถูกต้องความชัดเจนต้องเลือกมาอันดับหนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจด้วยความถูกใจหรือไม่ถูกใจนะคะ เพราะมันจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณ อยากให้มองถึงในเรื่องของความชัดเจน และความถูกต้อง ความถูกต้องตามคำนองของธรรมนะคะ ที่คนส่วนใหญ่เขาเขาทำกัน เชื่อว่าชาวราศีธนูตัวคุณเองในช่วงตอนเนี้ยเหมือนกับว่า อยากไปพักอยากไปนั่งสมาธิ อยากปลีกวิเวก อยากสวดมนต์ภาวนา มันเป็นความรู้สึกของคนที่แบบคนเคยทุกข์อะ พอทุกข์หนักๆ เขามักจะหันหน้าเข้าวัดฟังธรรม หาความสงบนิ่งเพื่อที่จะจรรโลงจิตใจ ทำให้มีสติ ทำให้คิดให้พูดอะไรวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าได้ ได้เป็นอย่างดี และก็สำหรับคนที่โสด โสดมาอย่างยาวนานจริงๆ ชาวราศีธนู คนที่โสดเหมือนกับว่าในช่วงตอนนี้คุณก็ยังอยู่ได้อยู่นะ โดยตัวคุณถึงจะมีหรือไม่มีแฟนหรือไม่มีใครเข้ามาก็เหมือนกับว่ายังรักตัวเองมากขึ้นยังเข้าใจ หรือถ้ามองกลับกันก็คือในช่วงตอนนี้ไม่ว่าคนที่อยู่ในสถานะโสดหรือสถานะที่ไม่ชัดเจน เหมือนกับว่าคุณจะได้เจอได้เจอคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้คนที่อายุเยอะมากกว่าตัวคุณคนที่ผ่านเรื่องราวประสบการณ์ความรักชีวิตคู่คนที่ใช้ชีวิตมาก่อนนะคะ เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่เข้าใจเป็นคนที่อยู่ใกล้และอบอุ่นไม่ต้องพูดอะไรเยอะคือเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเจอ บทพิสูจน์เรื่องราวชีวิตมาอย่าง มาอย่างหนักหน่วงมาอย่างยาวนานมันก็เลย ไม่แปลกที่เขาที่ค่อนข้างที่จะเลือกคนคบคนเหมือนกันนะคะคบคนเหมือนกันเพราะเขามอง มองการไกลมองอนาคตถ้ารักก็จะรักจริงนะคนเนี้ยคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่าจริงจังคนที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน การใช้ชีวิตผ่านการมีคู่นะคะทุกรูปแบบทุกรสชาติเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นในตัวค่อนข้างที่จะเลือกพิถีพิถันมากถ้ารักก็คือรักก็ลุยเต็มที่แต่ถ้าไม่รักก็คือชัดเจนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ เขาไม่อยากเสียเวลาในความสัมพันธ์ แต่ถ้าคิดว่าใช่ ก็สามารถศึกษาดูใจกันไปได้คบไปก่อนได้อย่าทีเล่นทีจริงอย่า ทำอะไรที่มันไม่ชัดเจนกับเขาเด็ดขาดเพราะเขาเป็นคนเด็ดขาดเขาเป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็จะชัดเจนในความสัมพันธ์ถือว่าช่วงเนี้ยมันเป็นโชคชะตา มันเป็นสิ่งที่กำหนดทำให้ตัวคุณและเขาได้ได้มาพบกันได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้มาอยู่ใกล้ชิดกันหรือได้มาสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้สำหรับชาวราศีธนูเองแล้วนะคะในช่วงตอนนี้ซึ่งเป็นจังหวะที่ชีวิตคุณจะได้พบได้เจอคนที่เขา เขาเคยผ่านประสบการณ์ ในการใช้ชีวิตในการมีคู่ในการมีความรักและเขาก็เด็ดเดี่ยวแล้วเขาก็ฉลาดถ้าคุณอยู่ไกลแล้วคุณจะหมดห่วงคุณจะไม่ห่วงคุณจะไม่ทุกข์ เพราะว่าเขาจะเป็นผู้นำที่ดีในการที่จะชักนำหรือเดินนำให้คุณได้ ได้พบในสิ่งดีๆในวันข้างหน้าและคุณจะมีความสุข มีความสุขมีความหวังมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะอยู่ภายในใจสำหรับชาวราศีธนูเองแล้ว ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้และกันนะคะในความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีธนูอยากจะ บอกอะไรเป็นพิเศษให้ไหม King of Pentacles Three of Swords Two of Cups จะได้เจอจริงด้วยนะคะ เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่สายเปย์หนักเหมือนกันนะคะ King of Pentacles ผู้ใหญ่คนที่อายุเยอะแล้วนั่งถือเหรียญ คือเขามีครบ มีครบจบในคนนี้คนเดียวนะคะ สบาย อนาคตรุ่งเรือง หมายถึงคนที่มีฐานะ ร่ำรวย มีเงินมีทองคอย support แล้วก็อีกอย่างมีมีภาวะเป็นผู้นำ มีความสุขอยู่ใกล้และอบอุ่น ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย คนนี้นะคะ คนนี้ แต่ถ้าบางครั้งคนที่อยู่สถานะไม่ชัดเจน ยังมีความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือนะคะ จะกลายเป็นความรักซ้อน ความรักสามเศร้า จะไปเจอคนที่เขามีคู่อยู่หรือเปล่า ทุกข์นะ เจ็บนะ อึดอัด แต่ก็ร้องออกมาได้แค่เสียงแผ่วเบาๆ ตะโกนเสียงดังไม่ได้นะคะ รู้สึกอึดอัด แล้วก็เป็นทุกข์มาก แต่คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ เพราะว่า The Wheel เข้ามาบอก มันเป็นโชคชะตา มันเป็นสิ่งที่มากำหนดชีวิตคุณจะพลิกผันนะคะ จากร้ายกลายเป็นดี จะจะได้พบคนที่ใช่ เจอคนที่ดีที่เข้ามา เพราะสุดท้ายแล้ว Two of Cups มันคือไพ่คู่ มันคือไพ่คู่ที่คอยจับมือกันนะคะ จับมือกันไปเติมเต็มซึ่งกันและกันนั้นไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขความเศร้าความเสียใจ อะไรที่มันไม่เข้าใจกัน เติมเต็มซึ่งกันและกัน เห็นไหมสองถ้วยนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะคะ ช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ ช่วยเหลือแบ่งปันกันในความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีธนูในช่วงตอนนี้ คนรักของคุณนะคะ เขาคิดยังไงอยู่ ขอดูความรู้สึกของคนรักให้นะคะ Six of Pentacles Nine of Pentacles Four of Pentacles เขาอยากช่วยเหลือคุณจริงแหละ เขาอยากแบ่งปัน เขามีความสุขความทุกข์อะไรก็ตามนะคะ บางทีอยากสนทนา อยากพูดคุย อยากตกลง ค่อยๆจีบกันไปก่อน เขาเดินทางมาจากแดนไกลนะ คนรักของคุณนะคะ เขาตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่จะมาหาคุณ เพื่อที่จะพิชิตหัวใจคุณให้ได้ และบางอย่างบางทีเขาอาจจะมีสิ่งของหรือว่า มีอะไรที่สามารถแทนใจเป็นที่ระลึกได้นะ อยากจะมอบให้กับชาวราศีธนูอยู่นะคะ และเขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขาสบายใจ เขาไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เขาอยู่แล้วเขาปลอดภัย ก็จะมีชาวราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกรนะคะ ที่ในช่วงนี้มีความสัมพันธ์นะคะ มีความสัมพันธ์กับชาว ราศีธนูในความรัก ไม่ว่าจะเป็นคนโสด หรือว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจนอยู่ก็ตามนะคะ ในช่วงตอนนี้ เขา เขาตั้งใจ นะคะ คนรักของคุณเขาตั้งใจ แล้วก็อยากที่จะช่วยเหลือแบ่งปันให้กับชาวราศีธนูด้วย ตอนนี้เขารู้สึก พิเศษมากขึ้น แล้วก็มีความหวังในความรักที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะในความรักความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ